สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ อี พี พิเศษนะครับสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีแต่มีโรงพยาบาลบ้าในมุมอีกหนึ่งมุมนะครับของผมไม่มีที่ไหนเคยเปิดนะครับเป็นตัวตึงในโรงพยาบาลโรงพยาบาลศรีธัญญานะครับกับผู้ชายคนนี้ครับพี่บ้าวอีกหนึ่งคนนะครับพี่แก้งพี่แก้ง
ครับ
แนะนำตัวครับสวัสดี เอฟ ซี ที่
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พี่แก้งมีโอกาสได้เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลกี่ครั้งแล้วครับ
จำไม่ได้มั้ง
หลายหลายครั้งเนาะที่เราได้ไปมา
ครับเจ๊ที่ไป
แค่สิบครั้งแหละ
ครับ
ซึ่งในโรงพยาบาลที่เราเข้าเราลงจากรถปุ๊บถ้าเราอาการหนักอาการรุนแรงคลุมครั้งนี้มันจะมีใครมามัดมีบุรุษพยาบาลได้มามัดไหม
มาต้องมัดตัวเรื่องที่
สำหรับผีคือไม่ต้องมัด
ครับ
เพราะว่าผีไปโดยยินยอมเราอาการต้องการให้หมอรักษาอยู่แล้วใช่ไหมที่เราได้ไปอะ
ก็ ก็เมื่อหน่อยว่าไอ้กินไอ้ไม่ใช่เมื่อหน่อยว่าว่าไอ้อ่าลืมมาที
จ้าเอาซึ่งข้างในพี่แก้งได้ข้าวมาได้ไปรักษาตัวมาหลายครั้งนี่ได้ไปเจอเพื่อนข้างในบ้างไหม
ไอ้ที่ไอ้ที่ม่วงบอกว่าดีขึ้นเขาจะให้แต่ที่ม่วงทางข้างบนข้างล่าง
เปลี่ยนเป็นสีม่วงหมด
ครับ
ผมถามว่าไปจวนเคยมั่งไม่ใช่ถามว่าเขาว่าใส่กางเกงในไหม
ส่วนหม้อ
ครับจ่าชัดเจนรู้เรื่องใบดีแล้วนี่
เอาต่อ
ถึงไปมากี่ครั้งแปดครั้งถึงใดว่า
ไป